ทุกคนครับ ผมสิมาแนะนำวิธีปาดแตงโมให้น่ารับประทานพี่น้อง มาชมกันเลยพี่น้องนะครับ ครับผม ขออนุญาตใช้มีดนะพี่น้องนะ นะท่าน AI ครับผม เพราะว่าคันเฮาบ่ใช้มีดมันก็ปาดบ่ได้พี่น้อง มาลุ้นกันพี่น้อง ว้าว พี่น้อง แดงจึ่งขึ่งเลยพี่น้อง นะครับ โอ้ย พี่น้อง แล้วก็ปาดอย่างนี้พี่น้อง ครับผม ให้น่ารับประทานพี่น้อง ครับผม แบ่งเป็นซีกเป็นซีกพี่น้อง อันนี้เอาไว้ก่อนนะครับ <laughs> นะครับ พี่น้อง ทานด้วยกันพี่น้อง ขนาดหน่วยน้อยๆ เนี่ยพี่น้องเนี่ย ยังแดงพี่น้อง แดงดีไหมครับ หลังจากนั้นนะพี่น้อง ครับผม เอากะจิ้มลงไปพี่น้อง ครับ จิ้ม ปึ๊บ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  เนี่ยพี่น้อง ครับผม เพราะว่าทุกมื้อนี่มันกะ เฮาก็จะเอาปาดลงไปลึกหลายพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างเขาล้วนแต่ใช้ปุ๋ยนะพี่น้องนะ นะครับ ใช้สารเคมีพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นถั่วเป็นหยังนะพี่น้อง เป็นแตงค้างแตงกิ่งพี่น้อง แตงโมพี่น้อง แล้วเฮากะจั่งซี้พี่น้อง จับ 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 พี่น้อง แหม เป็นไง ไปชิมแล้วกันพี่น้อง เฮาจะเลือกเอาหม่องใดก่อนก็ได้พี่น้อง นี่ก่อนก็ได้พี่น้อง นะครับ ลองมาชิมเบิ่งครับ <laughs> หวานๆ ชื่นฉ่ำเย็นใจนำกันครับทุกคน โอ้ย กล้องมันจะคือมืดพี่น้อง หวานเจี๊ยบเลยพี่น้อง <laughs> ครับ ขนาดหน่วยน้อยๆ นะครับพี่น้อง ชื่นใจพี่น้อง ให้น่ารับประทานพี่น้อง ให้น่ากินนะครับ ให้น่ากินพี่น้อง ขั้นตอนแรกเฮาก็เอามีดจิ้มลงไปพี่น้อง ขออนุญาต AI นะครับ ครับพี่น้อง นี่ครับ ปึ๊บ นี่พี่น้อง นะ นะพี่น้อง ผมฟ้าวพี่น้อง <laughs> ขอโทษหลายๆ เพราะว่าผมฟ้าวสิไป <laughs> เปิดการสร้างรายได้นะครับ ครับผม เกี่ยวกับแตงโมกับลำไยเฮาเนี่ยแหละครับ นะพี่น้อง เอาก็จับ จับ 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 แหม ดีไหมพี่น้อง <laughs> นะจ๊ะ นะ พี่น้องนะ ครับผม ครับผมครับ เนี่ยพี่น้อง สองชิ้นเนี่ยนะพี่น้อง ลองพี่น้อง โอเคครับ แต่ว่ามันก็บ่นัวนะพี่น้อง มันสิหวานฉ่ำชื่นใจพี่น้อง หวานเจี๊ยบ <laughs> นะจ๊ะ นะจ๊ะ พี่น้อง ครับผม มาพี่น้อง พี่น้อง ปาดอย่างนี้น่ารับประทานพี่น้อง เขาจะไปปาดถึงตรงขาวๆนะพี่น้อง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างซุมื้อนี่มันก็ล้วนไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยครับผม พวกสารกำจัดแมลงวัชพืชพี่น้อง เวลาเขากินเขาก็กินได้พี่น้อง แต่ว่าเราอย่าไปกินให้มัน อย่าไปเสียดายให้มากพี่น้อง นะครับ มาพี่น้อง มานำกัน ทุกคนพี่น้อง เอากำลังใจทุกคนนะพี่น้องนะ เฮงๆ ปังๆ หมานๆ พี่น้อง <laughs> ครับ ผมคือกันนะครับ <laughs> ให้มันหมานครับ มื้อนี้ว่าสิไปหาเปิดการสร้างรายได้ด้วยหยังพี่น้อง แตงโมเขาเอิ้นหยังภาษาอังกฤษ เมโลพี่น้อง <laughs> เอิ้นเมโลเนี่ย <laughs> ผมจำบ่ได้พี่น้อง ตอนผมเรียนหนังสือผมมัน <laughs> ลืมท่องศัพท์พี่น้อง <laughs> เอาแค่นี้ครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ นะครับ